สวัสดีครับทุกคนครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านตอนนี้บ้าวโบกับยูทีนะฮะ บางนาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตึกสูงใหญ่ขนาดถัดไปจะเป็น ไบเทคบางนา ถ้ามาชมเมืองความอลังการของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสกายวอล์กเด้พี่น้อง ด้านล่างจะเป็นถนนสุขุมวิท เดี๋ยวบาโบจะย่างไป เบิ่งความอลังการของสกายวอล์กและกถนนสุขุมวิทบนแยกบางนา ตอนนี้เมืองไทยเป็นก็ถือว่า เฮดสกายวอล์กพี่น้องเอ้ยทางยางบนเกาะกลางถนนเนาะบนใต้ทาง รถไฟฟ้า BTS นั่นเอง ประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นประเทศที่ บ่โอ้อวดเด้ทุกท่านเอ๋ย เฮ็ดอีหลีนะแต่บ่มีโอ้อวด เดี๋ยวสิพาทุกท่านและกับตัวบาโบเองไปเบิ่งแยกบางนา สี่แยกบางนาเด้พี่น้องนะฮะ ที่ว่าสี่แยกบางนานี่ก็บอกเลยว่า มาเมืองไทยนี่ต้อง สี่แยกบางนาเลยเด้ตื่นเต้นด้วยเลย อันนี้ก็จะเป็นตึกไบเทค นะฮะ ไบเทคบางนา มีศูนย์ประชุมแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะโอ้แม่นขอโทษขออภัยพี่น้องมีศูนย์ประชุมแล้วก็มีห้อง จัดแสดงสินค้าเนาะพี่น้องเนาะ มีงานมอเตอร์โชว์ก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้ ย่างไปอีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิง ถนนชีตรการตา วันนี้ก็สิมาหาผู้บ่าวเลยวันนี้ วันนี้สิมาหาผู้บ่าววันนี้
ฮะ
วันนี้สิมาหาผู้บ่าว
ขาย
เอ้ยผู้บ่าว
อ๋ออย่า
สบายดีน้องแตงอ่อน
สบายดีจ้าหิวกินข้าวอยู่หิว
นี่สบายดีผู้บ่าว
สบายดีพี่น้องสบายดี
แนะนำตัวเนี่ยเดี๋ยว
บ่มีซ่องเลยเด้บ่มีซ่องเลยยังสิเปิดซ่องใหม่อยู่
ฮะ แนะนำ
ซ่องเก่าก็คือแบบบ่ได้เฮ็ดแล้วยอดวิวบ่ขึ้นแล้วก็เลยแบบว่าให้คนอื่นเอาไปดูแลต่อเดี๋ยวสิตั้งซ่องใหม่เฮ็ดคอนเทนต์ดีๆเนาะฝากซ่องใหม่เด้อซื้อซ่องใหม่ว่าซ่อง เล่าวไต่พาไปรอพี่น้อง
อ้าว สิพาไปหล่อใช่แน่ล่ะ ฟังนี่เด้
มื้อนี้ถามคนนั้นเด้อสิพา
ฟังนี่เด้ผู้ใดเนี่ย
วันนี้บ่หนูกินข้าวอยู่อ่ะอืหนูอยากไปอันนั้นน่ะ เอ้ยวันนี้สิไปใช่วะ ลืม
คิดก่อนคิดก่อน
อื ม เอาลืมจริงๆนะเนี่ย
ตลาดน้ำสวนผึ้ง
เออใช่ใช่ตลาดน้ำสวนผึ้งมีคนแนะนำมา
คือตลาดน้ำสวนผึ้งนี่ถ้าเกิดพี่แนะนำต้องเป็นวันอาทิตย์หรือวันเสาร์ถ้าเราไปวันนี้ก็จะไม่มีนะ
จริงเหรอ เอ้าไม่มีตลาด
มันมีตลาดแต่มันเงียบเหงาเขาจะเปิดคึกคักเหมือนเป็นเหมือนตลาดนัดนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
บ่เป็นอย่างเพราะว่ามื้อนี้หนูหยุดวันนี้ไงไปรับเล่มมา
อ๋อ เล่มรถเนี่ย
เล่มละ
เล่มรถ
เล่มบัตรนี่แหละจ้ะ
ไปเขายางไปทางหนาไปเบิ่งสี่แยกบางนาเคยมาหรือยังสี่แยกบางนาเนี่ย
บ่เคยจ้ะ
เอาหน่อยเคยมายัง
มาหลายเทื่อแล้วมาหลายเทื่อแล้วแต่ว่าไกลไปไกลมาไอ้ซื่อ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง สี่แยกบางนาพี่น้อง
เอาให้บอยหน่อยพาไปเบิ่งเนี่ย
สี่แยกหรือว่าหาแยกวะ
สี่แยกใหญ่เลยฮะมันเลี้ยวเบิ่งมุมนี่บอยหน่อยมุมนี่เดี๋ยวเบิ่งตรงข้างๆตึกไบเทคเนี่ย ทางด่วนเนี่ยเห็นบ่เนี่ย โอ้รถไฟมาพอดีเลย บอยหน่อยเลี้ยวไปตรงกลางรถแล่นลงมาหูบอมาใส่
บ่ฮู้บ่ฮู้
จากจุดขวามือที่รถแล่นลงมานั่นจะมาจากทางด่วนเดทีมาจากทางด่วนแจ้งวัฒนะมุ่งหน้ามาทางสมุทรปราการตรงซ้ายมือนั่นจะเป็นสี่แยกที่เลี้ยวมาจาก บ่ว่าจะเป็นบางบัวบางบอบางพลีเนาะ แล้วก็ทางซ้ายมือสุดเนี่ยก็เป็นถนนที่จะตรงไปสุขุมวิทซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะไปถนนสัมภาวุธ
ถนนสัมภาวุธ
ไปท่าเรือนะ คลองเตยนะ
คลองเตย
แม่
บ่ฮู้หยังเลยเด้
บนด้านหัวสุดเลยนั่นเป็นทางด่วนบุรพาวิถีที่มุ่งหน้าไปภาคตะวันออกของประเทศไทย
สุดยอดดีเนาะ
ชลบุรี
ถนนประเทศไทยนี่พี่น้อง
สุดยอดป่ะ
แม่นแยกบางนานี่เป็นแยกที่แบบว่าใหญ่ดีเลยถ้าแบบว่าผู้ใดแบบบ่ คุ้นเคยเนี่ยนี่หลงแน่นอนข้อยว่าหลงแน่นอน
แต่ก่อนมาเนี่ยกับบางนาก็ถือว่าสุดยอดเลยเด้
แม่นแม่น แยกบางนานี่ถนนแบบซับซ้อนแฮงเนาะ แบบไขว้กันอยู่ทั้งทางด่วนทั้งรถไฟทั้ง สะพานลอยทั้งโอ้โหแบบแยกใหญ่แฮงเนาะแยกบางนาเนาะ
เห็นดีน้ำเห็นดีน้ำ นี่ก็ถือว่ามาอัปเดตเนาะพาน้องๆมาอัปเดตนะเป็นอะไรน้องถนนเมืองไทย
ก็ดีนะดีแต่ว่าหนูงงนิดนึงด้วยความแต่อาจจะหนูบ่ค่อยคุ้นเส้นทางนี้ด้วยเปล่าพี่ไออธิบายหนูยังงง
ถนน3 ชั้น 4 ชั้นที่น้องอันนี้คือแยกบางนา
แม่น
โอ้โห ด้านซ้ายมือก็สิเป็นถนนเนี่ยพี่น้องเอ้ยถนนที่ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนแจ้งวัฒนะทางด่วนพระราม9เนาะพี่น้องเนาะไปบางโคไปดาวคะนองด้านบนก็สิเป็นทางด่วนนะฮะ บุรพาวิถีได้พี่น้องเอ๋ยไปสิ้นสุดอยู่ที่พานทองนะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นทางด่วน ใส่เกาะกลางถนนหมายเลข34หรือว่าถนนเทพารัตน์นะที่แล่นยาวผ่านบางพลีหรือจะไปเชื่อมต่อสุวรรณภูมิได้เด้
หรอ
ด้านบนนะ สาวเราคือบ่ตื่นเต้น
<laughs> งง
งง
<laughs> งงไม่ได้ตื่นเต้นงง <laughs> งงถนนน่ะ
เบิ่งถนน3 ชั้น 4 ชั้นนะ
ใช่งง
ไปเดี๋ยวย่างไปด้านหน้าไป
ไป
ไปบายหน่อย นี่คือประเทศไทยทุกท่านเอ๋ยโอ้โห วันนี้พาพี่น้องฟังเล่าเฮามาเบิ่งทางด่วนดิ นี่คือความอลังการเลยถนน3ชั้น4ชั้นมาเบิ่งฟังนี่เบาหน่อย นี่แหละคือถนนลอยฟ้า
ใช่เหรอ
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย แต่ก่อนนะแยกบางนานี่ถือว่าสุดยอดแล้วทางไหนมาเนี่ย บนทางด่วนที่ คว่ำกับทางรถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะ2ชั้น3ชั้นเด้ถนนป๊าด อ่อนซ่อนถนนเมืองไทย ฝั่งนี้ก็สิเป็นถนนพี่น้องไอ้สี่แยกที่ มุ่งหน้าไปท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะ ท่าเรือคลองเตยนั่นเอง ด้านซ้ายมือสุดบาโบเด้ ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาใกล้ๆเด้พี่น้องเอ้ย มาใกล้ๆถนนเนาะ
อ๋อเจ้าคือว่ามันเอียงข้างหนึ่งบ่
เบิ่งหุ่นสาวลาวรถไฟฟ้าแล่นไปพุ่น
ฮะ ไม่เห็นรถไฟฟ้าด้วย อันนั้นคือทางด่วนไหมบอย
อันนั้นคือทางด่วนบูรพาวิถี ที่มุ่งหน้าไปชลบุรีภาคตะวันออก
ทางด่วนไปไหนอ่ะ
ตัวไหน
เนี่ย
ฝั่งนี้ก็คือทางที่จะเชื่อมต่อมาจากทางด่วนแจ้งวัฒนะ ที่เรามุ่งหน้ามาจากหมอชิดนะจะเชื่อมต่อไปจังหวัดสมุทรปราการบนถนนสุขุมวิท
เอาแล้วสะพานนี้ล่ะ
สะพานนี้เป็นสะพานคนเดินเนี่ย
เอ๊ะอยู่ใต้นั้นเหมือนมัน
ใต้สะพานนะ
อ๋อมีที่จอดรถ
อันนี้คือสี่แยกบางนาเด้น้อง
ต่อ
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นถนนสัมภาวุธตอนนี้เรายืนอยู่บนถนนสุขุมวิทตรงไปก็เป็นสุขุมวิทเข้าไปกรุงเทพ พระโขนงฝั่งนี้จะไปชลบุรี เป็นถนนหมายเลข34เป็นอะไรถนน
ถนนก็จะสร้างดีเนาะแล้วก็ซับซ้อนดีถ้าคนบ่ฮู้เนี่ยหนูขนาดหนูไม่ค่อยฮู้จักเนาะ หลงเลยเลยเนี่ย <laughs> มึนตึ๊บ
มันติดเลยป่ะ
มึนตึ๊บเลยค่ะ <laughs> มัน
เบิ่งดีๆ3ชั้น4ชั้นพุ่นเนี่ย
แม่นเด้อนับหนึ่งหนึ่งอันนี้ทางด่วนอันนี้ไม่เอ๊ะไม่
แมน
ทางด่วนอันนั้นก็คือทางด่วนแล้วก็อันนี้ก็คือรถไฟฟ้า แล้วก็ อันนู้นก็คือ อะไรทางด่วน
ทางด่วนที่เชื่อมทางด่วนที่วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงเนี่ย
อ๋อ ข้างล่างก็เป็นถนน
ข้างล่างอีก1ชั้น2 ชั้น3 ชั้น4ชั้นโอ้โห
สามชั้น สี่ชั้นอ๋อใช่สี่ชั้น
เอาวันนี้สาวลาวเราเห็นความเจริญของเมืองไทย
ยังอึ้งยังงงอยู่
ฮะ
<laughs> ยังงงกับถนนอยู่
พุ่นรถทั้งเทิงหุ่นแรงที่พุ่น
อ๋อ อ่ะที่จริงมันก็สูงมากเลยเนาะอันนั้นน่ะมันก็สูงมากเลยนะเนี่ยน่ะ มีกี่ชั้น หนึ่งสองสามสี่สี่ชั้น อันนั้นคือรถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้า อันนี้ของเจ้าเล่า
อันไหน ให้อยากถามนะเป็นยังไงประเทศไทยเจริญบ่
อ่า
เจริญบ่
ประเทศไทยเจริญนะเจริญซึ่งบ่เคยเห็นแบบนี้ในประเทศลาว
ถ้าถามมาดิเนี่ยอยู่เมืองไทยจักปีแล้วน้อง
เอออยู่เมืองไทย5 ปีจะเข้า6 ปีแล้วค่ะปีนี้ก็ปีที่6ละ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 6แล้วเคยมาจุดนี้บ่
แม่จ้ะ บ่เคยจ้ะ
สร้างว่าอยู่เมืองไทยตั้ง6 ปีบ่เคยมาจุดนี้
แมนเพราะว่าส่วนมากก็ตอนนั้นทำงานอยู่ในกรุงเทพมันบ่ค่อยบ่ได้อยู่สมุทรปราการในแต่ตอนนี้ย้ายมาสมุทรปราการก็เริ่มแบบว่า ได้เห็นแบบสิ่งใหม่ๆในสมุทรปราการนะที่แบบว่าบ่เคยเห็นน่ะ
แสดงว่าติดใจแล้ว
ก็ติดใจแล้วจ้ะ
ติดใจในการท่องเที่ยวเนาะกรุงเทพนะเพิ่นเที่ยวเบิดปีกับบ่เบิดเลย
แม่
หลากหลายมีเทศกาลบ่ว่าสิเป็นปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์ หรืองานวันวาเลนไทน์หลายๆอย่างมีมาตลอดเลยคนไทยหลากหลายเชื้อชาติอันนี้ก็คือ เส้นทางที่บาวโบเองกับพาน้องแตงอ่อนนะกับมีทางผู้ชมเพิ่นก็แนะนำสถานที่ให้บาวโบพาน้องแตงอ่อนไปเที่ยวหม่องนั่นไปเล่นหม่องนี้
อ๋อ
มี FC ทักหาหลายอยู่เด้น้องแตงอ่อนเนี่ย
เอ้าแม่นบ่จ้าเฮ้
แมน
ย
รู้สึกว่ามี FC เพิ่นก็ทักมาว่า อยากให้เฮาไปวัดอรุณอีกเทื่อนึง
เฮ้ยจริงเหรอ
แม่น
ตาสม
แล้วก็มี FC เพิ่นก็ทักมาว่าอยากให้เฮาอันนั้นเฮ็ดคลิปเรี่ยไร
ฮะ
อย่าทำคลิปเรี่ยไร
คืออะไรอ่ะ
คือแบบว่า บริจาคเงินเรื่องเนี้ย
อ๋อแบบให้ทำคลิปแบบบริจาคอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ทำคลิปแบบว่าของเงินบริจาคเราซึ่งเราไม่สนับสนุนอยู่แล้วพี่น้อง กะเราเฮาเที่ยวเห็นความตื่นตาความตื่นเต้นยังฟังเนี่ย พี่น้องเอ๋ยฟังนี่ที่บาโบ เดินทางมาเนี่ยก็อยากมาแนะนำให้น้องเลยเห็นว่าตรงนี้นะเป็นถนนสัมภาวุธได้น้อง ซึ่งจะไปทางท่าเรือคลองเตยเนาะตรงไปนี้ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะเข้าไปกรุงเทพ ฟังนี่มือกลองฟังนี่ก็จะเป็นถนนนะ ด้านบนก็จะเป็นทางด่วนบุรพาวิถีนะเป็นทางด่วนที่เชื่อมต่อไปอย่างภาคตะวันออกด้านล่างก็สิเป็นถนน หมายเลข34
โอเคได้เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะนัดเพื่อนไปวัดอรุณอีกเพื่อนน่าเสียใจมากเลยนะเชื่อไหมวันนั้นน่ะอยากจะร้องไห้เลยเจ้า <laughs> โอ้ยนะบ่ได้ไทยสุดไทยแม่เอ็นดูนาง
บ่ได้ใส่ ชุดไทย เบิ่งนางกับสีหน้านางกับเพิ่นว่าตั้งใจไปแต่ว่าก็บ่ได้สมดังใจ
ใช่ แม่นเดี๋ยวไปอีกรอบนึง
ไปอีกรอบ
เออ
มื้อนี้เฮาสิพาแตงอ่อนเข้าไปกรุงเทพเด้พี่น้องเอ้ยพาแตงอ่อนไป เบิ่งตุ๊กสูงใหญ่รูปทรงแปลกตาท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะรับชมเรื่องราวของแตงอ่อนกับไปติดตามทางช่องน้องแตงอ่อน
ได้ติดตาม
จะมีคลิปอัปโหลด
แม่นจ้ะตอนนี้ก็อยู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวด้วยจ้ะตอนนี้กำลังจะผ่าน YouTube แล้วจ้า
โอ้โห ดีใจนำ
เฮ้ยทำมา3 เดือน <laughs> 3 เดือน
มื้อนี้เขาจะไปใส่
มื้อนี้บ่ อายเด้อเป็นไกด์หนูบ่ฮู้จัก
<laughs> มื้อนี้ก็สิพาน้องไปเลาะในสถานที่ที่ตัวเองเคยไปแล้ว แล้วก็สิถ่ายทอดให้น้องไปเที่ยว แล้วน้องก็จะไปถ่ายทอดให้หมู่เพื่อนเบิ่งไปเรื่อยๆ แนะนำสถานที่เมืองไทยเนาะ
ได้เลยจ้ะ
ถ้าอยากเบิ่งก็เข้าไปรับชมทางช่องแตงอ่อนสาวลาวนะ แล้วก็ฝากติดตามบ่าวโบ้โซล่าเสียแกนลาวนะครับ ฝากกดไลค์นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนเฮาสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้ว ขอตัวแล้วน้องแตงอ่อนสำบายดี
สบายดีจ้ะ
สำบายดี FC บ๊ายบาย
อย่าลืมไปกดติดตามหนูด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย